บัติมา ช้างเขากินหญ้านะครับเขาจะต้อง เกี่ยวใส่มือแล้วก็สะบัดใส่ขาเพื่อทำความสะอาด เขาค่อยๆกินนะครับเขากินสะอาดเขาถอนหญ้าเนี่ยมันจะมีทั้งดิน มีทั้งสิ่งสกปรก ฉะนั้นเขาต้องมาตีกับขา ให้เกิดความสะอาดแล้วค่อยใส่ปาก นะครับช้างทุกเชือก เเมื่อช้างเขากินอิ่ม นะครับเขาก็จะพาโขลง นะครับไปเล่นน้ำ อ่าไปเล่นน้ำเขาก็จะ เอางวงดูดน้ำแล้วก็พ่นใส่ตัวยกขึ้นบนบ้าง ที่ท่านเคยเห็นว่าช้างเขาทำความสะอาดหรืออาบน้ำช้าง เขาจะอาบ เมื่ออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมาหยอกล้อกัน นะครับช้าง เขาเจอน้ำเนี่ยเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่เขาชอบที่สุดก็คือการได้เล่นน้ำ นะครับช้างทุกเชือกเอางวงจับกันเอา เล่นนอนตะแคงบ้างหงายบ้างถ้าเจอน้ำนะครับช้างทุกเชือกเขาก็หยอกล้อกัน ได้เล่นน้ำด้วยกันกินอิ่มหนำสำราญ เมื่อ อาบน้ำอิ่มแล้วเขาก็ พ่อโขลงแม่โขลงก็จะพา ไปที่หลับที่นอนกัน นะครับ ส่วนพ่อพราหมณ์พ่อหมอเราก็จ้องดูแล้วตอนนี้ ช้างตัวไหนเนาะสวยๆบ้าง ที่จะคล้องเอาไปกลับบ้าน พอช้างก็มาจ้องแล้วทีเนี้ยขึ้นบนคอช้างจ้องดูก่อนว่า พยายามจะขี่ช้างเข้าไปผ่าวงล้อม ของช้างทั้งหมดว่าช้างตัวไหนบ้างสวยๆนั่งบนคอช้างจะเห็นตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับ หมอช้างก็จะธรรมดา จะขี่ช้างด้วย พอช้างจ้องแล้วครับจ้องตอนนี้จ้องจะไปแล้ว นะครับจ้องจะไปแล้วจะเอาตัวไหน เตรียมบ่วงบาศ ไม้คันจามอย่างดีนะครับวิ่งจ้องขยับนะครับการต่อช้างจะมีมะกับหมอ มะก็อยู่ข้างหลังอีกคนหนึ่งนะครับจะเตรียมแล้ว ก็จะไปคล้องเอาตัวไหนเนาะ เวลาโยนบ่วงบาศจะโยนใส่ขาหลังมากกว่านะครับเพราะช้างมันวิ่ง ตอนนี้นี่หมอช้างนี่บ่วงบาศไม่ค่อยแน่นเลย ครับบ่วงบาศไม่ค่อยแน่น จับใหม่ใส่ดีๆหน่อยพ่อหมอ เดี๋ยวของช้างไม่ได้นี่ตกงานนะ เตรียมด้วยผ่าเขาวางใน พยายามโยนให้ได้ พยายามโยนให้ได้ ดูนี่ตัวไหนดีๆสวยๆงามๆฝึกง่าย ตัวไม่สวยไม่ต้องเอาไปนะ ไม่สวยจะไม่ไหนตัวไหนสวยๆโอ้เอาตัวนี้อ้วนๆเหรอ โอ้ได้ได้แล้วนะปล่อยปล่อยไปหน่อยปล่อยให้เขาวิ่งตามเดิมก่อน ปล่อยไปก่อนครับ อ้าวหมอช้างก็จูงไป นะครับได้แล้ว ได้เสร็จแล้วก็ เอามาผูกกับ ช้างต่อหรือผูกไว้กับต้นไม้ ให้เขาเหนื่อยนะครับให้เขาเหนื่อยจน ประมาณสักหนึ่งเดือนหรือสองสามอาทิตย์ เขาก็จะผูกติดกับช้างต่อ นะครับผูกติดกับช้างต่อ เพื่อจะนำกลับบ้าน นะครับช้างต่อก็ต้องบังคับตัวเล็กได้ เขาไม่เอาตัวใหญ่นะครับเอาตัวเล็กๆมาเพื่อมาฝึกมาหัดอยู่ที่บ้าน นี่ก็คือการคุยเราจะมีลำแกนมอเพื่อเฉลิมฉลอง พ่อช้างแม่ช้าง ที่ได้มาใหม่นะครับทีมงานลูกหลานก็ดีใจด้วย มีการตบมือร้องลำทำเพลง โดยเฉพาะลำแกนมอก็จะมีแคน มีฉิ่ง มีกลอง แค่นั้นสองสามอย่างนะครับส่วนมากเราจะเน้นเรื่องแคน ถ้าอยากจะ ดู แกนมอต้องไปดูแคนชาวกุย อ่า ว่าหมอก็จะพาเล่น ความสนุกสนาน รื่นเริง ที่มีพ่อช้างแม่ช้างกลับบ้าน ได้ของจากป่าอย่างอุดมสมบูรณ์ นี่ก็เป็นลำแกลมอเฉลิมฉลอง พอบ้านแม่บ้านก็โอ้บางคนก็ ล้มหมูเป็นตัว ล้มหมูเป็นตัวเลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงญาติพี่น้องที่ได้ ประสบความสำเร็จเป็นการเฉลิมฉลองพ่อหมอช้างด้วยอย่างนั้นก็บอกเล่นแกลมอหรือลำแกลมอมอก็คือหมอ หมอช้าง ที่ได้จับช้างมาหรืออย่างหนึ่งว่าลำมุดมัดเป็นลำดูบวงสรวง ลำบวงสรวงเกี่ยวกับเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็ จะเป็นการมีอะไรมาสิงมาประดับมาประดิษฐ์อยู่ในตัวร่างกายคนป่วยบ้างนะเขาก็จะลำแกลมอนะครับ ทุกคนก็สนุกสนานรื่นเริง มาร่วมงานอย่างคับคั่ง จากบ้านนั้นก็ไปเล่นบ้านนี้ต่อๆไปเรื่อยๆนะ เหมือนเราเล่นตรุษสงกรานต์นะครับชุมชนนี้ก็จะถ่ายทอด การแกลมอหรือลำมุดมัด ให้ลูกหลานได้สืบสานวัฒนธรรมที่ดีงาม ไป สู่อนาคตข้างหน้าให้ลูกหลานได้แสดงถ่ายทอด วัฒนธรรมดั้งผอ.วัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ทุกทุกท่านทีมงานกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้มอบหมายให้เราวัดป่าเจียงเป็น วัดต้นแบบหมู่บ้านบวรออนทัวร์
เพราะว่า ท่านผู้ใหญ่ก็ได้พูดเกือบหมดแล้วแหละแต่ว่ากิจกรรมของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่แค่ปั้นกระถางครับ ตอนนี้เรามีช่างที่มีฝีมือ เราปั้นช้างแล้ว ตอนนี้ช้างของเราที่ที่ปั้นเสร็จ สมบูรณ์แล้วมีอยู่สี่สี่ตัว ส่วนตัวเล็กก็เอาไปหมดแล้ว แต่ก็จองกันเยอะมาก ส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็นงานให้ชุมชนนะครับ ใครอยากมาฝึกมาปั้นมาเรียนรู้เรื่องพวกเนี้ยมาเข้ามามาได้แล้วครับผมไม่มีการ กีดกั้นอะไรทั้งนั้นเลย สามารถมาเรียนรู้วิชาซึ่งเป็นวิชาการปั้นช้างนี้เขาไปเรียนกันมาไม่รู้กี่ปีกว่าจะได้ฝีมือขนาดนี้แต่เขามาถึงตรงนี้แล้วเรามาตักตวงเอาเอาความ
ขอทุกองค์ทุกรูปทุกนามอันสถิตอยู่ในน้ำก็ดีบนบกก็ดีบนอากาศก็ดี ขออัญเชิญทุกรูปทุกนามมาปกปักรักษายังภูริภัย อันตรายทางภายในและภายนอกออกพันธะสันดานแห่งข้าขัดข้องในพระทัยขอให้สมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการเถิด ทุกท่านทุกคน ที่มาวันนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ปลอดภัยทางมาโคกระบือกระไหลมา สมบัติพัสถาน ร้อยล้านพันล้าน ก็ให้ไหลมา ยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญ มนุษย์สม มีแต่ความสุขกายสุขใจ ตลอดไปและนานเทอญ สาธุ